สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะคลิปนี้เราก็ยังพาผู้ชมทางบ้านอยู่ที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะมาอัปเดตราคาเฟอร์นิเจอร์และก็ตู้ไม้ตู้ไม้ชั้นวางของกันค่ะว่าสินค้าที่นี่ราคาถูกแพงแค่ไหนค่ะจุดแรกที่เราเดินเข้ามานี่นะคะอันนี้คือราคาราคานี้นะคะไม้อย่างหนาเลยเนี่ย นี่ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทเป็นลักษณะนี้ค่ะสวยงาม ส่วนนี้ นี่ก็หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทใบขนาดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะ นั่งทานข้าวตรงนี้จะเป็นตู้ใบนี้ หกพันห้าร้อย บาท เป็นไม้นะคะเป็นไม้ อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่เป็นหิ้งพระค่ะ นี่เป็นหิ้งพระนะ อ๋อ อ๋อนี่เป็นหิ้งพระ ผู้ชมค่ะ หิ้งพระสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะเนี่ยไหม อุ้ยสวยอ่ะสวยนะคะสวยนะเนี่ยถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะหมู่เนาะแต่ทางโน้นเขาทำเป็นแบบนี้นะคะทำเป็นลักษณะนี้เปิดเปิดปิดได้ แล้วเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ อันนี้เหมือนกับหวายบ้านเราอ่ะ เหมือนหวายไหมเนี่ย มีล้อเลื่อนได้ด้วยนะคะเลื่อนได้ด้วย หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย ลดลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ลดราคาอยู่นะคะลดราคาอยู่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อันเนี้ย ปกติราคา สี่พันห้าร้อย เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนั้นก็เหมือนกันค่ะ โอ้โหดูตู้เสื้อผ้าเจ้าพระคุณดูตู้เสื้อผ้าค่ะ เนี่ย ดูตู้เสื้อผ้า อย่างหนาเลยค่ะอย่างหนาเลย ใบนี้ สามพัน เป็นตู้โชว์แล้วก็จะมีมีเก๊ะมีเก๊ะสามเก๊ะค่ะเนี่ย ส่วนใบนี้ ใบนี้จาก ห้าพันห้าร้อย เหลือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมีเก๊ะค่ะมีเก๊ะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้ โอ้โห ใบนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย เหลือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อตู้เสื้อผ้าตู้โชว์นะคะ แวะมาชมได้นะ แลนแลนมองว่านี่ถูกกว่าข้างนอกนะคะ ถ้าราคาเนี้ย ถ้าราคา สองพัน สองพันเจ็ดร้อย นี่ถูกกว่าข้างนอกค่ะ เพราะว่าเป็นไม้ เป็นไม้หนานะ ไม้อย่างหนาเลยเนี่ย เนี่ย สองชั้นสามชั้น เห็นไหมคะ เนี่ย หนามาก หนามากเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าราคาเนี้ย ถามว่าแพงไหม ก็แพง เท่าราคา เท่าราคา อ่า มือหนึ่ง แต่ถ้าราคานี้ได้ค่ะ ราคานี้ได้ ดูจากเนื้องานนะคะ การออกแบบ ใบนี้ก็เช่นเดียวกัน ใบนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลดจากห้า ลดจาก เจ็ดพัน กว่านะ ดูค่ะ เป็นชั้น มีเก๊ะแบบนี้ เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ย น่าเป็นเจ้าของ น่าเป็นเจ้าของค่ะ ผู้ชมค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย หกพันห้าร้อย เหลือ สามพันสองร้อย เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยค่ะ ตอนนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็แวะมาชมกันค่ะ แวะมาชมกัน อื้อหือ ถูกจริง ถ้าถามว่าถูกไหม ถูก เนี่ย โห ไม้หนาค่ะผู้ชม ไม้หนามากเลย แล้วก็รูปแบบสวย หมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อุ้ย ไม้ เจ้าพระคุณ เนี่ยดูสิ ดูไม้ค่ะ ดูไม้ นี่ แปดพันแปด เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ใบนี้มีสาม มีสามล็อก หนึ่ง สอง สาม คือกว้างค่ะ เนี่ยกว้าง หน้ากว้างประมาณเมตร ประมาณเมตรห้าสิบ ประมาณเมตรห้าสิบค่ะ ความหน้ากว้างนะคะ ความสูงก็น่าจะประมาณสองเมตร สูงประมาณสองเมตร กว้างเมตรห้าสิบ ราคา แปดพันแปด เนี่ยดูใบนี้ ใบนี้ เก้าพันห้าร้อย บาท เป็นสองชั้นนะคะ มีชั้น ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน เป็นตู้โชว์ ใบนี้ก็สวย ใบนี้ไม่ลด ใบนี้ราคา ราคา เก้าพันห้าร้อย บาท สวยมาก การดีไซน์ ดีไซน์ก็สวย แล้วมีให้เลือกเยอะค่ะ เฟอร์นิเจอร์ดูค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่โกดังญี่ปุ่นนะคะ มาดูกันต่อค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า โอ้ย หนักมาก อันนี้หนักมากเลยค่ะผู้ชมค่ะ หนักมากเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ไม่มีราคาแปะนะ ส่วนนี้ราคาไม่มีราคาแปะ ไม่มีราคาแปะค่ะ หนักมากเลยเนี่ย เลื่อนแทบจะไม่กระดุกกระดิกเลยอะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้ราคานี้ค่ะ จาก สามพันห้าร้อย ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันเก้าร้อย ใบนี้ก็สวยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้น นี่ก็จะเป็นตู้แบบนี้จากอันนี้ด้านในข้างในนี่นะคะ ผู้ชมขาตู้เสื้อผ้า ตู้โชว์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านนอกตรงนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใบนี้เหลือ อ่า หกพันห้าร้อย เหลือ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เนี่ย เป็นเก๊ะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ อื้อหือ เนี่ย ด้านนอกนี่ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใครที่หาเฟอร์นิเจอร์อยู่นะ ถ้าถามว่าเราดูจากงานนี้ไม่มีการชำรุดนะคะ งานไม่ชำรุดนะคะ งานยังดูยังดูเป็นของใหม่อยู่ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นของของใช้งานมาแล้วหรือว่าของหลุด คิว ซี มาค่ะ อันนี้ แปดพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันสองร้อย ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะเนี้ย เนี่ย ผู้ชมค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ แต่ละใบ เนี่ย เก็บเอกสาร เก็บเอกสารได้ เกะเยอะมากเลย ชั้นเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าล็อก เก้าล็อกเลยค่ะ เก็บเอกสารสำคัญได้ เนี่ยดู ด้านนอกตรงนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนด้านนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างในเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะคะ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นแต่ละใบมาเลือกซื้อกัน ที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับราคาข้างนอก แลนมองว่าได้อยู่นะคะ ราคาได้อยู่ ถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอกนะ และความสวยของเนื้องาน ความสวยความแข็งแรงของเนื้องานค่ะ คือก็คือได้ ส่วนด้านนอกตรงนี้จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น เป็นอะไรเนี่ย สำหรับวาง เนี่ย เป็นตั่งเล็กๆ เนี่ยดูค่ะ มีสินค้าให้คุณเลือกเยอะเลย นี่ เก้าพันห้าร้อย เหลือ แปดพันเจ็ดสิบห้า บาท ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีนาฬิกา มีนาฬิกา เฟอร์นิเจอร์สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วดูนี่สิ ดูค่ะ ดูใบนี้ ผู้ชมค่ะ ดูใบนี้ ดูการดีไซน์ของใบนี้ สวยมากอ่ะ นี่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แต่สวยอ่ะ มีแกะสลักด้วย เนี่ย มีแกะสลักเห็นไหมเนี่ย เป็นตู้โชว์ ตู้โชว์ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยชำรุดนะคะ แล้วก็สวย ใบนี้ก็สวย ใบนี้ก็เนี่ยเลื่อนปิดเปิดได้ ข้างบนมีเลื่อนปิดเปิดได้หมดเลย เนี่ยเลื่อนปิดเปิดได้เห็นไหมคะ แล้วก็มีชั้นๆแบบนี้ มีชั้นๆ เนี่ย โอ้ ใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์อยู่นะ มาเลือกซื้อได้เลย สวยๆ รูปแบบ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ แลนต้องขออภัยนะคะ เป็นที่วาง เขาเรียกว่าเป็นอะไรคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะ ว่าคลิปต่อไปเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ